จีบหน่อยผมอ่อยไม่เป็น
สวัสดีค่ะ วันนี้ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่ช่อง Tazzy Pink อีกแล้วนะคะ ช่อง Tazzy Pink ก็เป็นช่องของนุ้ยเองนะคะ ตั้งเองกับมือเลยค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง EP ที่ 3 กันแล้วนะคะ
Hi guys, welcome back to Tazzy Pink on my mum channel. Today we are on episode 3.
Episode 3 แปลว่า episode อะไร
Episode 3
แล้ววันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะพี่แทน
เราจะทำคำยาก
เราจะทำคำยาก ทำคำยากแปลว่าอะไรอ่ะ
Hard words.
อ๋อ คำยาก วันนี้เราจะมาเล่นเกมพูดคำยากกันนะคะ เกมวันนี้ก็คือมีอยู่ว่า เราจะมีคำภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ นุ้ยเนี่ยจะเป็นคนให้คำภาษาไทยหรือเป็นประโยคสั้นๆ ในภาษาไทยกับแทนให้แทนพูดนะคะ ให้แทนพยายามพูดเป็นภาษาไทยให้ชัดที่สุด ส่วนแทนจะมีค
ยาก
ำยากอะไร
คำยาก short
ภาษา
อังกฤษ
คำยากภาษาอังกฤษ
กับภาษาไทย
เข้าใจไหมนี่ เข้าใจไหม
ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ ส่วนแทนเขาก็จะเตรียมคำยากภาษาอังกฤษนะคะ ที่เขาคิดว่ายากสำหรับแม่เขาเนี่ยที่จะพูดออกมาได้เนี่ย เตรียมเอาไว้นะคะ แล้วก็ นุ้ยก็จะพยายามพูดให้ได้ชัดเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยให้ชัดมากที่สุดนะคะ ดูว่าใครเนี่ยจะพูดเก่งกว่ากัน
แทนจะพูดเก่งกว่าแม่หรอก
คอยดูเหอะมัมมี่จะเก่งกว่า
แทนเก่งกว่า
มัมมี่ชนะทุกคน
ไม่ใช่
ทานพร้อมยัง
แล้ว
พร้อมแล้ว
อือฮึ
แน่ใจ
แน่ใจมาก
มัมมี่เตรียมของมัมมี่มาแล้ว
แทนก็เตียงของแทนแล้ว
โอเค เป่ายิงฉุบใครเริ่มก่อน
มาไม่เรื่องก่อน
น้องเป่ายิงฉุบ
แปลว่าอะไร
ไม่รู้เป่ายิงฉุบแปลว่าอะไร มามีเริ่มก่อน
ค่ะ
คำแรกนะคะพี่แทน
อืม
แพงมากซื้อไม่ไหว
แพงมากซื้อไม่ไหว
เก่งแล้วเหรอ เอาใหม่สิ
แพงมากซื้อไม่ไหว
ก็ได้เก่ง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 
Guess English word. Anemone. Anemone.
แปลว่าอะไรอ่ะ
You know Nemo, what him and his dad live in?
นีโม อนานีโม
<laughs> No, anemone. Nemo lives in one. When you said, what does it mean?
Anemone
Anemone.
Anemone easy
Okay.
Anemone แปลว่าอะไรอ่ะ
It's like a little sea plant and it eats things.
อ๋อ มันเป็นเหมือนเป็น ปะการัง
Okay.
ปะการังมั้ง
Okay, ของมามี
ของมามี่ที่สองใช่ไหม
ที่สอง
ไม่ได้ไม่ได้เชื่อคอยดู บางโกร่งกลาง
บางกรองกลาง
อะ
บางกรองกลาง
ไม่ใช่ บางโกร่งกลาง
บางกรองกลาง
Nearly เกือบแล้วเกือบแล้วอีกทีนึงทีนึง
บางกรอบกลาง
ไม่ใช่บางกรุบกรอบไม่ใช่ บางโกร่งกลาง
บางกรอง
บาง ไม่ใช่บาม
บาง บางกรอบกราม
No บาง
บาง
โกร่ง
กรอง
กลาง
กลาง
บางโกร่งกลาง
บางกรองกลาง
หุยไม่ได้ อันเนี้ยไม่ผ่าน แอะแอะ
Next one. Cavalry. Cavalry.
อูที่เขากินข้าวเหรอ ที่เขากิน roast dinner กันใช่ ไหม
But roast dinner or the horseman?
Yeah
Cavalry.
Cavalry.
No, this one's cavalry.
Cavalry.
Caval.
Cavalry.
Mm-hmm.
Cavalry มันมีพูดได้มันมีชอบ
Yeah. You said cavalry, not cavalry.
มันมีชอบกิน cavalry
อันนี้เป็น cavalry.
ก็พูดได้เลยไง cavalry
Cavalry. No,
Cavalry.
not calf, just cav. Cavalry.
Cavalry.
Yeah.
See, cavalry easy ทีนี้มันมีชนะแล้วมันมีได้สองคำแทนได้คำเดียว ให้แทนก่อนมั่ง
โอเคเอกแล้ว
คำที่สามของแทน
ที่สาม Supercalifragilisticexpialidocious.
โอ้ย มันแกล้งแล้วแบบเนี้ยมันแกล้งแล้ว อะไรนะ
Supercalifragilisticexpialidocious.
แปลว่าอะไร
It's just a made up word from a movie.
Yeah, made up word ไม่เอา
From a movie. I think it's the
มันไม่ใช่จริงๆ word
in the dictionary.
อ่ะ make up word แล้วมันจะอยู่ dictionary ได้ไง
Man make up by the
ไหนพูดให้เขาดูดิ ไหนใครพูดได้
Supercalifragilisticexpialidocious.
Super ไม่รู้ อ่ะ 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 เราเท่ากันว่าไม่ใช่มันมีได้สองแทนได้หนึ่ง
Mm.
ต่อไปของมามีพูดไม่ได้หรอกของแทนอะเจอแน่ พระราชหฤทัย
พระราชลัจุทัย
ไม่ใช่ พระราชหฤทัย
พระราชหฤทัย
โอ้นี่เกือบแล้วเกือบแล้ว พระราชหฤทัยดูมามีสิไม่งั้นจะพูดได้ไงอะ
พัด
เอายัง
ได้
พระราชหฤทัย
พัตราสลัดหึไทย
ไม่ใช่ พระรา
พัดรา
ชห
ชห
ฤทัย
ฤทัย
พระราชหฤทัย
พระราชหฤทัย
รู้ป่ะแปลว่าอะไร
เนาะ
แปลว่าหัวใจ แต่ว่าเราใช้กับ King Queen แบบ Royalty
อืม อือหือ
รู้ป่ะ จำด้วยอะพูดว่าอะไร
พระราชหฤทัย
พระราชหฤทัย
พระราช หฤทัย
อ่ะ ของพี่แทนอ่ะ
ไม่ใช่ของมามีเพราะว่าทำ twice in a row มามีก็ต้องทำ twice in a row
ใช่เหรอ
ใช่
อันนี้ง่าย
ง่าย
ไม่ใช่ ไม่ได้บอกให้พูดว่าไง มึนปะเนี่ย อีหยังวะ
เอียงวะ
ไหนพูดให้เขาดูดิ
เอียงวะ
รู้ป่ะแปลว่าอะไร
ไม่รู้
แปลว่าอีหยังวะ
Boring.
ไม่ใช่ อีหยังวะแปลว่า What is it? What is it? What?
อืมเอีย งระ
Something like that. อีหยังวะ
เอียงวะ
บอกเขา
เอียงวะ
เออ อ่ะตาแทน
Ambulance.
มัน easy simple basic
มามีเคยไม่บอกเลย
บอก ambulance
Ambulance.
ambulance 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 ดูปากนะคะ ambulance ใช่ไหมล่ะ
And what sound does it make?
นี่นะ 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 อยากตายแน่ตาย
ไม่ได้หรอ
มึงเรียกนี้หนอแน่
นี่เนาะจ้าไม่
พร้อมยัง
แล้ว
คณะนายก
คัน
รัฐยังไม่หมดยังไม่หมด คณะนายกรัฐมนตรี
คณะนายกคณะคมตรี
คณะนายกรัฐมนตรี
คณะนายกแต่ขนมตมตรี
ไม่กินขนม อ่ะ ให้อีกครั้งหนึ่งนะ ถ้าครั้งนี้ไม่ได้แทนก็แพ้ โอเค
อืม
คณะนายกรัฐมนตรี
คณะนายกตะขมนนตรี
แอะแอะ มามีชนะ แทนไม่ได้สักคำแทนได้แค่คำเดียว
อืม
มันมีได้หมดเลยไง
คำเดียว อันนี้ Onomatopoeia.
Onomatopoeia
Spell it.
อ่ะ บอกให้พูดเฉยๆ ไม่ได้บอกให้ spell ไม่งั้นก็ไปท่องศัพท์มาก่อนละจ้าแหม โอ้โห แพ้แล้วผ่าน ต่อไปเจอของมามี พร้อมยัง
แล้ว
ไม่ต้องดูกล้องหรอกไม่หล่อหรอก
โอ้ย
พร้อมยัง
แล้ว
ปังปุริเย่
ปังปุริเย่
ต้องทำหน้าด้วย ปังปุริเย่
ปังปุริเย่
อ่ะให้ผ่านก็ได้อ่ะไหนไหนไม่เดี๋ยวใหม่อีกครั้งนึง
ปังปุริเย่
<laughs> โอเคให้ผ่านอ่ะของแทน
อันนี้เป็น tongue twister. Three free
อ่ะเป็นอะไร นะ
throw tongue twister. You have to sit like a fruit,
อ๋อแปล ว่าลิ้นมันจะพัน กัน
like so. Three free throws.
Easy. Three free throat. Three free throat. Three free throat.
Throws, not throat.
Throat.
<laughs> Throws.
Throats เอาใหม่อ่ะ Three free throws. Three free throws. บอกแล้วมามีชนะทุกคน ของแทนยังเหลืออีกสองคำ
Mm. Only have one more.
โอ้ยมามีแทนมีกี่คำมามีมี10คำมันแทนมีกี่คำ
Mm.
มีอีกเปล่า
Just one more. <laughs>
อ่ะมามีมีอีกตั้งหลายคำอ่ะ
Mm.
มามีต่อไป ปัดไปก่อน เดี๋ยวอ่อนเอง
ปัดไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง
เออเก่ง อันนี้เก่ง อ่ะ ของแทนมามีเหลืออีกสองของแทนมีแค่หนึ่งใช่ไหม
<laughs> Yeah. I slit the sheet. The sheet I slit. And on the slitted sheet
แทนแทน
I sit.
อันนี้มันไม่ใช่อ่านหนังสือทั้งเล่มนะ
<laughs> This is just a tongue twister.
ทำไมมันยาว มันยาวเกิน
ไม่เป็นไร <laughs> ไม่ทำได้
I slit the sheet. The sheet I slit. อ่านไม่ออกอะไรเนี่ย
And
อ๋อเอาใหม่ I slit. I slit the sheet. The sheet I slit and on the slit sheet I sit.
Faster.
I slit the sheet. The slit the ไม่ได้
<laughs> Okay.
แทนมันขี้โกงมันยาวเกินของมันไม่เห็นยาวแบบนี้เลยมึงมั่วและมั่วไปเจอมึงไม่ได้อีกอะแทนอ่ะพร้อมยัง
แล้ว
ไม่ต้องจับผมมากหรอกแหมไม่หล่อหรอกสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊ก
สปกนิกปาเบียงกุ๊กกุ๊
เก่ง สปุกนิก
สปุกนิก
ปาปิยอง
ปาปายอง
กุ๊กกุ๊ก
กุ๊กกุ๊ก
อ่ะ together
สปุกนิก <laughs> ปาปายองกุ๊กกุ๊ก
สปุกนิก
สปุกนิก
ปาปิยอง
ปาปายอง
กุ๊กกุ๊ก
กุ๊กกุ๊ก
พูดให้เขาดู
พุดนิก
สปุกนิก
สปุตนิกปาปายองกุ๊กกุ๊ก
สปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กอ่ะ
สปุกนิกปาปายองกุ๊กกุ๊กอ่ะ
อ่ะทำไมล่ะโอ๊ย อ่ะ สุดท้าย สุดท้ายแล้วนะ
อืม
จีบหน่อยผมอ่อยไม่เป็น
จีบหน่อยผมอ่อยไม่เป็น
เก่งมากอ่ะตอนนี้แทนต้องบอกเขาบอกทุกคนที่ดูแทนบอกว่า จีบหน่อย แทนอ่อยไม่เป็น
แปลว่าอะไร
บอกก่อน
แปลว่าอะไร
<laughs> บอกเขาก่อนเดี๋ยวหมอมีบอก
แปลอะไรว่าอะไร
แทนว่าเก่ง บอกก่อนเร็วๆ เดี๋ยวมามีบอกให้
โอเค
จริงๆหมามีไม่โกหกหรอกมามีเป็นแม่นะ นี่เลยนะ ดูหมามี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 เอายัง
อืม
จีบหน่อย ผมอ่อยไม่เป็น
ไป
ไปไปไหน อ่ะหนึ่งสองสามไป
จีบหน่อยผมยองไม่เก่ง
ผมยองอะไรเราจะไปยองนั่งฉี่หรอ เอาใหม่ มามีจะสอนนี่ จิกจิกคามาล่าเนี่ย อ่ะ เอายัง
อืม
จีบหน่อย ผมอ่อยไม่เป็น
จีบหน่อยผมออไม่เป็น
อ่อยเอาเลยเอาเอายังไม่เป็นเอาเอาใหม่
จีบหน่อยผมอ่อยไม่เป็น มันแปลว่าอะไร
เดี๋ยวมันมีค่อยบอกทีหลังเกมของเราก็จบกันแล้วนะคะ เกมพูดคำคำเลยนะแทน
คำยาก
คำยากคำยาก
ยาก
เกมพูดคำยากนะคะ ของเราก็จบกันไปแล้วนะคะ ปรากฏว่าใครชนะ
แม่
แม่ ใครนะ
แม่
แม่ชนะนะคะหม่ามีบอกแล้วว่าแม่ชนะทุกอย่าง
อืม
เชื่อยัง
แล้ว
แล้ว
อืม
จริงไหม แล้วมันเป็นเรื่องจริงไหม
จริง
แม่ชนะทุกอย่างจริงไหมบอกเขาดิแม่ชนะทุกอย่างไหม
แม่ชนะทุกอย่างจริงครับ
จริง ขอบคุณนะคะที่ติดตามชม episode ที่ 3 EP episode ที่ 3 ของเราวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณแทนด้วยวันนี้แทนเรียนอยู่ที่บ้าน แต่ว่าขโมยแทนตัวมา ขโมยตัวแทนไม่ใช่แทนตัวมันมี่ก็จะพูดไม่รู้เรื่องแล้ว ขโมยตัวแทนมาแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกิน lunch กันแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากที่ติดตามสำหรับวันนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ episode หน้า แทนต้องบอกว่าอะไร subscribe อะไรนะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งครับ
บ๊ายบายค่ะ ไปดูเร็วๆ